มาทำความรู้จักกับทัศนธาตุแต่ละชนิดกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของจุดและก็เส้น เริ่มจากจุดกันก่อนนะครับ จุดเป็นส่วนประกอบที่เล็กที่สุด เป็นจุดเริ่มต้นไปสู่ส่วนอื่นๆทั้งหมดนะครับ หากนำจุดมาจัดวางโดยเรียงต่อต่อเรียงกันไปแบบซ้ำๆสามารถทำให้เกิดรูปร่างรูปทรงน้ำหนัก และก็ลักษณะผิวอื่นๆ สามารถสร้างความตื่นเต้นและก็ความน่าสนใจได้นะครับ ตัวจุดเองนั้นเกิดจะไม่มีความสำคัญอะไรเลย รูปร่างก็ไม่มี มิติก็ไม่มี แต่เมื่อปรากฏตัวในที่ว่างก็จะทำให้ที่ว่างนั้นมีความหมายขึ้นมาทันทีนะครับ ในธรรมชาติเราจะเห็นจุดกระจายอยู่ซ้ำๆทั่วไปในที่ว่าง เช่น จุดที่สุกใสของกลุ่มดาวในท้องฟ้า ลายจุดในตัวของสัตว์และก็พืชบางชนิดนะครับ ในพื้นที่ว่างๆหากเราทำให้เกิดปรากฏจุดขึ้นมา2จุดในระยะห่างกัน ก็จะมีเส้นเกิดขึ้นในจินตนาการลากจากจุดหนึ่ง ไปสู่อีกจุดหนึ่งทันทีนะครับ เส้นนี้จะมองไม่เห็น เรียกว่าเส้นโครงสร้าง ต่อไปนี้ผมจะมาพูดในเรื่องของเส้นนะครับ เส้นเป็นจุดเริ่มต้นก่อรูปทรงเพื่อสื่อสัญลักษณ์แสดงความหมายให้เป็นรูปธรรม เป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาการทางศิลปะ ก่อนจะมาเป็นงานนวัตกรรมปรากฏเป็นรูปธรรม ต้องเริ่มต้นจากเส้น เส้นเป็นตัวแปรภาพในจินตนาการ ออกมาเป็นรูปธรรมเบื้องต้นในงานสร้างสรรค์ทั้งสิ้นนะครับ เส้นเกิดขึ้นโดยการกระทำด้วยวิธีการใดวิธีการหนึ่ง เกิดเป็นร่องรอยในทางยาว จากหนังสือประกอบของศิลปะที่ท่านศาสตราจารย์ชลูดนิ่มเสมอได้เขียนไว้ ท่านได้อธิบายเรื่องของเส้นไว้ว่า เส้นเป็นทัศนธาตุพื้นฐานสำคัญของการสร้างสรรค์ ผลงานศิลปะมีผลต่อการรับรู้ทำให้เกิดความรู้สึกต่ออารมณ์และจิตใจของมนุษย์ นักสร้างสรรค์ใช้เส้นร่างภาพเป็นเบื้องต้นนะครับ เพื่อถ่ายทอดความคิดสิ่งที่เห็นในจินตนาการให้ปรากฏเป็นรูปภาพ เส้นเป็นมิติเดียวและก็สามารถเปลี่ยนแปลงความกว้างความยาวและก็ทิศทางได้นะครับ เส้นกำหนดขอบของแบบฟอร์ม เส้นมีหลายลักษณะได้แก่เส้นแนวนอนเส้นแนวตั้งเส้นแนวทะแยงเส้นตรงเส้นโค้งเส้นหนาเส้นบางสามารถนำสายตาผู้ชมไปในตำแหน่งต่างๆทั่วทั้งภาพสื่อสารข้อมูลด้วยลักษณะและทิศทางเมื่อนำเส้นมาทำซ้ำๆก็สามารถสร้างรูปแบบได้อย่างหลากหลายเลยทีเดียว จังหวะการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นในภาพได้ก็โดยการใช้เส้นนะครับเส้นเป็นทัศนธาตุเบื้องต้นที่สำคัญที่สุดเป็นแกนของทัศนศิลป์ทุกแขนง เส้นเป็นพื้นฐานโครงสร้างของทุกสิ่งในจักรวาล เส้นแสดงความรู้สึกได้ด้วยตัวของมันเองและด้วยการสร้างเป็นรูปทรงต่างๆขึ้นงานจิตรกรรมไทยจีนและก็ญี่ปุ่นล้วนมีเส้นเป็นหัวใจของการแสดงออกการเริ่มต้นและการพัฒนาจินตนาการของทัศนศิลปินจะต้องอาศัยเส้นเป็นปัจจัยสำคัญไม่ว่าจะเป็นจิตรกรประติมากรหรือสถาปนิกจะต้องอาศัยเส้นเป็นปัจจัยสำคัญทั้งสิ้นนะครับ การใช้เส้นนั้นเราสามารถจะกระทำได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ตรงใจ โดยสัญชาตญาณหรือใช้อย่างพินิจพิเคราะห์ด้วยการใช้ปัญญา เส้นแสดงแก่นแท้ของทุกสิ่งได้อย่างเข้มข้นและก็ย่นย่อที่สุดนะครับ เส้นเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของโครงสร้างของศิลปะ ที่แสดงออกมาอย่างมีความหมายและให้ความรู้สึกเกี่ยวกับอารมณ์และจิตใจแก่ผู้ดูนะครับ ขนาดความยาวทิศทางเส้นที่ช่วยแสดงออกถึงอารมณ์และความรู้สึกของศิลปิน เส้นแต่ละเส้นที่แตกต่างทางลักษณะและกายภาพก็จะให้อารมณ์ความรู้สึกที่แตกต่างกันนะครับ เส้นเป็นตัวสร้างรูปทรงที่อยู่ในจินตนาการให้ปรากฏเป็นรูปธรรม ความคิดของช่างหรือจิตรกรยังเป็นมโนภาพคือนามธรรมจับต้องไม่ได้นะครับ เส้นเป็นตัวสร้างรูปทรงให้เกิดขึ้น ภาพในจินตนาการนั้นยังไม่สามารถมองเห็นเป็นรูปธรรมที่จับต้องได้ เส้นจะทำหน้าที่แปลงมโนคติหรือความคิดให้ออกมาเป็นรูปทรงที่สัมผัสได้อย่างรวดเร็วชัดเจน เข้มข้น รูปธรรมในเบื้องต้นเกิดขึ้นได้ก็เพราะเส้น และต่อมาก็เกิดการพัฒนาก้าวไปสู่รูปธรรมจับต้องได้มองเห็นด้วยตา คือผลงานทัศนศิลป์ หมายถึงผลงานศิลปะชิ้นสมบูรณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ศาสตราจารย์ชลูดนิ่มเสมอได้เขียนถึงคำจำกัดความของเส้น คุณลักษณะของเส้น ความรู้สึกที่เกิดจากลักษณะของเส้น ความรู้สึกที่เกิดจากทิศทางของเส้น และก็เส้นโครงสร้างไว้ดังต่อไปนี้นะครับ คำจำกัดความของเส้น ท่านเขียนไว้ว่า 1. เส้นเกิดจากจุดที่ต่อกันในทางยาว หรือเกิดจากร่องรอยของจุดที่ถูกแรงแรงหนึ่งผลักดันให้เคลื่อนที่ไปนะครับ 2. เส้นเป็นขอบเขตของที่ว่าง ขอบเขตของสิ่งของ ขอบเขตของรูปทรง ขอบเขตของน้ำหนัก และขอบเขตของสี 3. เส้นเป็นขอบเขตของกลุ่มสิ่งของ หรือรูปทรงที่รวมกันอยู่ เป็นเส้นโครงสร้างที่เห็นได้ด้วยจินตนาการเท่านั้น คุณลักษณะของเส้นเป็นอย่างไร เส้นมีมิติเดียว คือความยาวมีลักษณะต่างๆ มีทิศทางและก็มีขนาด ลักษณะต่างๆของเส้นได้แก่ ตรงโค้งคดเป็นคลื่นฟันปลา เกล็ดปลา ก้นหอย ชัดพร่า เส้นประเหล่านี้เป็นต้นนะครับ ทิศทางของเส้นได้แก่แนวราบแนวดิ่งแนวเฉียงแนวลึก ขนาดของเส้น เส้นไม่มีความกว้างมีแต่เส้นหนาเส้นบางหรือเส้นใหญ่เส้นเล็ก ขนาดของเส้นจะต้องพิจารณาเปรียบเทียบกับความยาวด้วยนะครับ ถ้าเส้นนั้นสั้นแต่มีความหนามากก็จะหมดคุณลักษณะของความเป็นเส้นไป กลายเป็นรูปร่างสี่เหลี่ยมผืนผ้า ความรู้สึกที่เกิดจากลักษณะของเส้น 1. เส้นตรงในความรู้สึกแข็งแรง แน่นอน ตรงเข้มไม่ประนีประนอม หยาบแล้วก็เอาชนะ 2. เส้นโค้งน้อยๆ หรือเส้นเป็นคลื่นน้อยๆ ให้ความรู้สึกสบาย เปลี่ยนแปลงได้นะครับ เลื่อนไหลต่อเนื่อง มีความกลมกลืนในการเปลี่ยนทิศทาง ความเคลื่อนไหวช้าๆสุภาพ เป็นผู้หญิงนุ่มและก็อิ่มเอิบ แต่ถ้าใช้เส้นแบบนี้มากเกินไปจะทำให้เกิดความรู้สึกกังวลเรื่อยเปื่อยขาดจุดหมายนะครับ 3. เส้นโค้งวงแคบเปลี่ยนทิศทางรวดเร็วมีพลังเคลื่อนไหวรุนแรง 4. เส้นโค้งของวงกลมการเปลี่ยนทิศทางที่ตายตัวไม่มีการเปลี่ยนแปลงให้ความรู้สึกเป็นเรื่องของซ้ำๆเป็นเส้นโค้งที่มีระเบียบมากที่สุดแต่ก็จืดชืดที่สุดนะครับไม่น่าสนใจที่สุดเพราะขาดความเปลี่ยนแปลง 5. เส้นโค้งก้นหอยให้ความรู้สึกเคลื่อนไหวคลี่คลายและเติบโตเมื่อมองจากภายในออกมานะครับแต่ถ้ามองออกจากภายนอกเข้าไปจะทำให้รู้สึกที่ไม่สิ้นสุดของพลังความเคลื่อนไหว เส้นก้นหอยที่พบในธรรมชาติมักจะวนทวนเข็มนาฬิกานะครับเห็นได้ในก้นหอยในหมอกเพลิงในอาการเกี่ยวพันของไม้เลื้อยเป็นเส้นโค้งที่ขยายตัวออกไปไม่มีจุดจบ 6. เส้นฟันปลาหรือเส้นคดที่หักเหโดยกระทันหันเปลี่ยนทิศทางรวดเร็วมากทำให้ประสาทกระตุกให้จังหวะกระแทกเกร็งทำให้เรานึกถึงพลังงานไฟฟ้าฟ้าผ่ากิจกรรมที่ขัดแย้งความรุนแรงและก็สงคราม ความรู้สึกที่เกิดจากทิศทางของเส้นเป็นอย่างไรเส้นทุกเส้นมีทิศทาง คือทางนอนทางตั้งหรือทางเฉียงนะครับแต่ละทิศทางจะให้ความรู้สึกต่อผู้ดูต่างกัน 1. เส้นนอนนี่กลมกลืนกับแรงดึงดูดของโลกให้ความรู้สึกพักผ่อนเงียบเฉยสงบผ่อนคลายได้แก่ขอบฟ้าทะเลทุ่งกว้างหรือคนนอน 2. เส้นตั้งให้ความสมดุลมั่นคงแข็งแรงพุ่งขึ้นจริงจังและก็เงียบขรึมเป็นลักษณะของความถูกต้องซื่อสัตย์มีความสมบูรณ์ในตัวเป็นผู้ดีสง่าทะเยอทะยานและก็รุ่งเรือง 3. เส้นเฉียงเป็นเส้นที่อยู่ระหว่างเส้นนอนกับเส้นตั้งนะครับให้ความรู้สึกเคลื่อนไหวไม่สมบูรณ์ไม่มั่นคงต้องการเส้นเฉียงอีกเส้นหนึ่งมาช่วยให้มั่นคงสมดุลในรูปของมุมฉากนะครับ 4. เส้นที่เฉียงและโค้ง ให้ความรู้สึกขาดระเบียบตามยถากรรมให้ความรู้สึกพุ่งเข้าหรือพุ่งออกจากที่ว่าง ทีนี้มาดูเรื่องของเส้นโครงสร้างกันบ้างเป็นอย่างไร เส้นโครงสร้างก็คือเส้นที่มองไม่เห็นด้วยตาเป็นเส้นที่เกิดขึ้นในจินตนาการที่ผู้ดูจะรู้สึกหรือปะติดปะต่อเชื่อมโยงจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งเส้นชนิดนี้เดินทางด้วยความรู้สึกไม่ใช่ด้วยการเห็นนะครับเป็นเส้นที่มีความสำคัญมากในศิลปะพลังอำนาจในงานศิลปะที่จะเคลื่อนไหวหรือหยุดนิ่งผ่อนคลายหรือตึงเครียดก็อยู่ที่เส้นโครงสร้างหรือเส้นภายในที่มองไม่เห็นนี้นะครับ เส้นโครงสร้างมีอยู่6อย่างด้วยกันก็คือ 1. เส้นแกนของรูปทรงเช่นส้มศูนย์ถ่วงของคนเส้นแกนของผลไม้เส้นแกนของวัตถุสิ่งของต่างๆ 2. เส้นรูปนอกของกลุ่มรูปทรง 3. เส้นที่ลากด้วยจินตนาการจากจุดหนึ่งถึงอีกจุดหนึ่งนะครับเช่นดาวหมีดาวจระเข้เป็นต้น 4. เส้นที่แสดงความเคลื่อนไหวของที่ว่าง 5. เส้นโครงสร้างของปริมาตรเนื่องจากเส้นรอบนอกไม่สามารถแสดงความโค้งนูนของปริมาตรได้เส้นภายในจึงเป็นเส้นโครงสร้างหรือเส้นจินตนาการอีกชนิดหนึ่งนะครับที่แสดงความเคลื่อนไหวที่พื้นผิวให้รู้สึกในปริมาตรของรูปทรง 6. เส้นโครงสร้างขององค์ประกอบที่เกิดจากเส้นแกนของส่วนต่างๆที่ประสานกันก่อนที่จะมีรายละเอียดของรูปทรง เส้นชนิดนี้มีความสำคัญต่อการสร้างอารมณ์ความรู้สึกส่วนรวมของศิลปะมากนะครับเมื่อเรามองดูวัตถุที่เป็นมวลเช่นคนภูเขาต้นไม้เราจะรู้สึกในเส้นแกนก่อนสิ่งอื่น เช่นคนยืนจะเห็นเป็นเส้นดิ่งภูเขาจะเห็นเป็นเส้นนอนคนนั่งจะเห็นเป็นเส้นโค้งการวางเส้นโครงสร้างขององค์ประกอบก่อนที่จะเขียนมวลหรือรูปทรงลงไป จึงเป็นวิธีที่เราสามารถกำหนดความรู้สึกหรืออารมณ์ขั้นต้นของภาพ เป็นพื้นฐานสำหรับสานต่อด้วยรูปทรงที่มีรายละเอียดและความซับซ้อนให้สมบูรณ์เต็มที่ต่อไปนะครับ โครงสร้างทางความคิดสร้างสรรค์ของศิลปะ ล้วนใช้เส้นเนี่ยเป็นตัวนำเป็นจุดเริ่มต้นเป็นปฐมบทในการถ่ายทอดออกมาเป็นรูปทรง และบอกเล่าทุกอย่างที่อยู่ในภาพว่าภาพนี้สื่อถึงอะไรเมื่อทัศนธาตุถูกนำมาจัดวางประสานกันอย่างกลมกลืนด้วยสัดส่วนที่เหมาะสมพอดีและก็สมดุล ความเป็นเอกภาพก็จะเกิดขึ้นผลงานศิลปะที่ดีก็จะปรากฏตัวนะครับ ทีนี้ก็มาดูเส้นอีกชนิดหนึ่งนะครับก็คือเส้นแบบคาลิกราฟิกเส้นแบบนี้เป็นอย่างไร เป็นเส้นที่เกิดจากรอยตวัดของพู่กันหรือปากกาเป็นสัญลักษณ์ของอารมณ์แสดงจังหวะของความเคลื่อนไหวแสดงบุคลิกของผู้เขียนให้ความงามในตัวของมันเองเห็นได้ชัดในงานจิตรกรรมและตัวหนังสือของจีนและญี่ปุ่น งานวาดเขียนในเด็กเล็ก เส้นในงานวาดเส้นและเส้นลายมือในการเขียนหนังสือ มีลักษณะอารมณ์เป็นส่วนตัวเปลี่ยนแปลไปได้หลายแบบนะครับ อาจให้ความรู้สึกอ่อนแอเข้มแข็งอ่อนหวานกล้าแข็งหนาบางนุ่มพร่าหรือคมชัด ทีนี้มาดูหน้าที่ของเส้นกันบ้างนะครับว่าเส้นมีหน้าที่อย่างไรบ้างข้อหนึ่งก็คือ เส้นแบ่งที่ว่างออกเป็นส่วนๆข้อ2กำหนดขอบเขตของที่ว่างหมายถึงสร้างรูปร่างหรือแบบรูปของที่ว่าง ข้อ3กำหนดเส้นรูปนอกของรูปทรงหมายถึงการสร้างรูปทรง 4. ทำหน้าที่เป็นน้ำหนักอ่อนแก่ของแสงและเงาหมายถึงการแรงเงาด้วยเส้นนะครับ 5. ให้อารมณ์ความรู้สึกด้วยตัวเอง เส้นโดยพื้นฐานจริงๆแล้วมีอยู่2ลักษณะเท่านั้นนะครับได้แก่เส้นตรงกับเส้นโค้งเส้นทุกชนิดเราสามารถแยกออกเป็นเส้นตรงและเส้นโค้งได้ทั้งสิ้นนะครับ เส้นลักษณะอื่นๆที่เราเรียกว่าเส้นขั้นที่2ล้วนเกิดจากการประกอบกันของเส้นตรงกับเส้นโค้งทั้งสิ้น เส้นตรงและเส้นโค้งโดยธรรมชาติจะขัดแย้งกันนะครับแต่เมื่อนำมาผสมผสานกันอย่างพอเหมาะกลับให้ความมีชีวิตชีวาและเพิ่มอรรถรสในภาพเขียนได้เป็นอย่างดี ทีนี้มาดูเส้นทางทัศนศิลป์กันบ้างนะครับว่าเป็นอย่างไร เส้นในทางทัศนศิลป์มีอยู่2ชนิดดังนี้ 1. เส้นที่ปรากฏตามตาเห็นตามการเห็นของสายตา ก็คือเส้นที่เกิดขึ้นจากการกระทำด้วยวิธีการต่างๆ ให้ปรากฏเป็นร่องรอยในทางยาวให้เกิดขึ้นบนระนาบรองรับ เช่นการขีดหรือเขียนให้เป็นเส้น เป็นเส้นตรงเส้นโค้งเส้นซิกแซกเส้นหนาเส้นบางลงบนกระดาษ 2. เส้นที่ปรากฏขึ้นมาในความคิด เป็นเส้นที่เกิดขึ้นในความคิดเป็นองค์ประกอบทางความคิดนะครับ ต้องใช้จินตนาการช่วยในการเห็นภาพอันเกิดจากการชักนำสายตาของรูปทรงและรูปร่าง ที่เชื่อมโยงรับส่งกันระหว่างจุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่ง เส้นทั้งสองชนิดนี้หากจำแนกออกมาตามแนวทางการสร้างงานและก็ตามที่ปรากฏในงานศิลปะ สามารถจำแนกออกได้ดังต่อไปนี้นะครับ 1. เส้นแท้จริง หมายถึงเส้นที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นเส้นมีความคมชัด ความเข้มความหนาความบาง แสดงบุคลิกในลักษณะต่างๆ ประกอบกันขึ้นเป็นรูปทรง เห็นได้ทั่วๆไปในสภาพแวดล้อม ปรากฏเป็นรูปธรรมที่ใครๆก็รับรู้และเห็นได้ ไม่มีอะไรซับซ้อนเกี่ยวพันกับชีวิตคนเราตลอดเวลานะครับ 2. เส้นโดยใน หมายถึงเส้นที่เกิดจากองค์ประกอบที่จัดเรียงตามตำแหน่งและทิศทาง เกิดจากการจัดวางรูปร่างรูปทรงต่างๆ บนพื้นที่ว่างนะครับ สามารถชักนำสายตาให้คล้อยตามไปในทิศทางที่ส่งต่อสอดรับนั้น เส้นชนิดนี้ไม่สามารถมองเห็นได้โดยตรง เป็นการรับรู้โดยในนะครับ เกิดขึ้นในจินตนาการ เส้นโดยในมีความสำคัญกับงานทัศนศิลป์เป็นอย่างมาก เป็นเส้นที่มองเห็นอยู่ในใจ เป็นโครงสร้างสำคัญของงานศิลปะ ที่ศิลปินจะต้องวางรูปทรงลงไปในโครงสร้างนั้น พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานได้ให้ความหมายของคำว่าในไว้ว่า คำว่าในหมายถึงข้อสำคัญ หลายใน แนวทาง ตีความได้หลายแนว มีเขาว่า ในที่นี้หมายถึงการตีความไปตามความหมายตามแนวทางโดยความรู้สึกที่เป็นไปได้ ภาพตัวอย่างที่ขึ้นให้ดูนี้เป็นการแสดงให้เห็นถึงเส้นโครงสร้างของภาพนะครับ เราสามารถมองเห็นได้ถึงเส้นที่ปรากฏอยู่ในนั้น โดยเกิดขึ้นในความรู้สึก อันเป็นผลมาจากการจัดวางรูปทรงทำให้เกิดแนวของกลุ่มรูปทรง สร้างให้เกิดเส้นขึ้นมาในความรู้สึก เส้นในที่เกิดขึ้นนี้ คือเส้นโครงสร้างที่ถูกวางไว้ก่อนที่จะมีรูปทรงนั่นเอง ยังมีทัศนธาตุอีกหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดในคลิปต่อๆไป เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้สร้างสรรค์คลิปใหม่ๆออกมา กรุณากดแชร์กดไลค์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ